วิธีชงชานมไต้หวัน หนึ่ง ลิตรชงยังไง มาดูกันเลย สูตรนี้เหมาะสำหรับคนที่ต้องการชงน้ำในปริมาณน้อยๆและคนฝึกชงน้ำใหม่ๆ ด้วยนะครับ ส่วนผสมของเรามีดังนี้เลย ผงชานมไต้หวันตา ที อี เอ ห้า ช้อนโต๊ะ หรือประมาณ สี่สิบ กรัม ครีมเทียมข้นหวานตาคาร์เนชั่น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นมข้นจืดตาคาร์เนชั่น สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร มาเริ่มทำกันเลยนะครับ ใส่ผงชานมไต้หวันลงไปในเหยือกกรองชา หนึ่งพัน มิลลิลิตร ของเรา แล้วเติมน้ำร้อนให้เต็มเหยือก ตั้งเวลาอบชาไว้ที่ ห้า นาที ระหว่างนี้เราก็มาทำการคนนมข้นหวานกับนมข้นจืดที่เราได้เตรียมไว้ให้ละลายเข้ากัน เพื่อที่จะได้ง่ายในขั้นตอนต่อไปนะครับ เมื่อเราจับเวลาจนครบ ห้า นาทีแล้วก็กดปุ่มสกัดเอาเบสชาของเราออกมาได้เลย เมื่อเราได้เบสชาแล้วก็เติมนมที่เราผสมไว้คนให้ละลายเข้ากัน แค่นี้ก็ได้ชาไต้หวัน หนึ่ง ลิตรไว้กินไว้ขายกันแล้วนะครับ เทคนิคการชงชาง่ายๆ สูตรไม่ใส่ครีมเทียม ชาไทยชาเขียวชาไต้หวัน เราจะใส่นมข้นหวานและนมข้นจืดอย่างละ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร ต่อเบสชา หนึ่ง ลิตร เพื่อนๆจำกันแค่นี้พอนะครับ ใครอยากได้สูตรชงน้ำต่างๆไว้ไปประกอบอาชีพ สามารถไปไล่ดูคลิปได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดหัวใจกดติดตามคอมเมนต์ไว้ใต้คลิป บันทึกไว้ดูทีหลังให้ด้วยนะครับ